ป่านี่ขอสองคำเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
เอ
ขวัญปีใหม่ขอบใจเด้อ
อ ตะปูตะปีท่านผู้ชม
เดียวมีเดียวมีเดียวมี
เทียมีหอมการหักแพงกันปีใหม่ เพิ่นว่ายิ่งบ่เขาว่าซั่นมีหลายแขวหลายแขวสัตว์นะท่านผู้ชมอืมเด้ท่านผู้ชมเด้ถามคูณปีใหม่เนาะ อ่า คุณเมย์เพิ่นสิยิ้มตัวนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออร้านเอาก่อนร้านมา
อ้าว เอาไปให้แม่ถาตีมอันนี้ก็สินเนาะท่านผู้ชมเนาะ สบายดีสบายทุกท่านเด้อมื้อนี้น้องนากะ จะสรงน้ำพระอยู่เฮือนน้องนาเองเนาะ และก็จะลง ไปสมมาสมมาอ่าผู้มีพระคุณก็คือคุณป้าแล้วก็ คุณแม่น้องนาเนาะ แล้วก็สรงน้ำพระอยู่ วัด แล้วก็สรงกระดูกอ่าผู้มีพระคุณก็คือคุณลุงแล้วก็คุณพ่อน้องนาเนาะ ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วก็ไปรดสรงเพิ่น อยู่วัดอ่า หายโศก อยู่ในเมืองพุ่นท่านผู้ชมอยู่ หลักสี่เนาะวัดหายโศกหลักสี่อันนี้ก็แม่นรดสรง น้ำพระ อยู่เรือนน้องนานี่ก็แม่นอ่า รูป ฝาตีนฝามือฝาตีนฝามือแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าน้องนาเนาะ เป็น อ่าแม่กับพ่อน้องนา เพิ่นล่วงลับไป หลายปีแล้วท่านผู้ชมอันนี้ก็แม่นพระ สะสมของแม่น้องนาและก็ ของ เอฟ ซี น้องนาฝากมาเนาะ และก็ของพระอาจารย์นัดที่เพิ่นฝากมาอันนี้ก็แม่นแขว แขวอิหยังของพ่อน้องนาแต่ข้าวตะกี้แต่ก่อนพู้นแหละท่านผู้ชม แม่น้องนาก็เก็บไว้ พระแต่น้องนาบ่ทันเกิดก็มีเนาะ อันนี้ก็แม่นขี้ตาพระ อ่ะขี้ตาพระก็แขว แขวอิหยังได้เพิ่นเอิ้นอันน้องนาก็บ่รู้ได้ยินแต่คุณแม่เล่าเนาะ เพิ่นว่ายิงบ่เข้าว่าซั่นมีหลายแขวหลายแขวสัตว์นะท่านผู้ชมแล้วก็มีอ่า แผ่นเงินแผ่นคำเนาะเทียนขันห้า อันนี้ก็แม่นผ้าอันแม่น้องนาบอกว่าผ้า เพิ่นชื่อหยังแหละอัน เพิ่น อยู่ทางฝั่งไทยพู้นแหละท่านผู้ชมอันนี้ก็แม่นไห ไหอ่าไหคำเนาะ ไหคำแล้วก็บักพร้าวบักพร้าวตาเดียวท่านผู้ชมเคยเห็นบ่ บักพร้าวตาเดียวเนาะ พระนางกวักอ่า นี่น้องเมย์นั่งถาอยู่เฮาสิลงไปในเมืองเด้อมื้อนี้เด้อท่านผู้ชมเด้ออ่ะไปเบิ่งถาดพ่อน้องนาเนาะ <laughs> สบายดีน้องเมย์สบายดีปีใหม่ท่านผู้ชมแน่ได้ยินอยู่บ่สบายดีปีใหม่ <laughs> บ่ได้ยินท่านผู้ชมว่าน้องนาเป็นเป็นแวนเนาะตอนนี้เฮากะทาน้องปูน่าเดี๋ยวลงไปน้ำกันท่านผู้ชมจะไปหาคุณเมย์กับคุณป่าอยู่หาดนกเขาขันเนาะจะไปสมมาสมมาเพิ่นท่านผู้ชมตามฮีตของประเพณีอ่าประเทศลาวบ้านเฮาเนาะการยามปีใหม่แนวนี้เฮาก็ไปโฮดสงอ่าผู้มีพระคุณเพื่อให้เพิ่นอวยพรปีใหม่เฮาเฮาก็อวยพรปีใหม่เพิ่นเนาะแล้วก็อ่าขอขมาลาโทษนะเพิ่นว่าท่านผู้ชมปีใหม่อืมบ้านเฮาก็จะตามฮีตของประเพณีเพิ่นก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พาเฮ็ดแนวนี้เนาะอ่าสุขมานปีใหม่เบิดทุกคนเด้อสุขภาพแข็งแรงอะเดินทางลงไปอ่าคุณป้าคุณแม่โหดสงเพิ่นท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมตอนนี้น้องนากะฮอดวัดหายโศกแล้วเนาะอ่านี่เด้ถาดพ่อน้องนาท่านผู้ชมเดี๋ยวเฮานิมนต์อ่าครูบาอาจารย์เพิ่นมาสูตรพิธีอ่าเพิ่นเอิ้นว่าสูตรซักเนาะจะมีเสื้อผ้าให้คุณพ่อคุณลูกอ่าน้ำดื่มฝ้ายโก้เนาะเพื่อเคียนให้ครูบาอาจารย์เพิ่นสูตรนี่วัดหายโศกตอนนี้คุณแม่น้องนาเพิ่นกะกาเกียมเนาะกาเกียมถาครูบาอาจารย์เนาะ
แม่นสบายดีท่านผู้ชมสบายดีปีใหม่เด้อทุกคนเด้อบ่ทุกท่านเด้อ
คุณแม่นิมนต์อาจารย์ล่ะบ่
นิมนต์อาจารย์แหละจังได๋เพิ่นมาเด้อเตรียมถาเพิ่น
อืมเดี๋ยวเราจะผูสาดอยู่นี่ท่านผู้ชม
ไปเบิ่งศาสตร์เบิ่ง
อันเสื้อผ้านี่เฮาให้ครูบาอาจารย์เพิ่นสูตรแล้วก็ให้
แม่นสูตรบางให้เพิ่นเนาะ
สูตรบางให้เพิ่นแล้วก็ให้ไผนุ่งก็ได้บ่
แม่นให้ไผนุ่งก็ได้ผู้เพิ่นมักเขาวัดเขาว่าแล้วให้คนดูแลเนาะเฮาก็บ่อยากให้นุ่งเนาะ
อืม ให้พ่อน้องเมนุ่งได้บ่
ได้
อืมให้พ่อน้องเมนุ่งได้ เพิ่นเอิ้นว่าสูตรบังบ่คุณแม่
บางสูตรบางสกุล
อืม กระดูก เดี๋ยวเราจะหดสงล้างธาตุ หดสงกระดูก คุณพ่อคุณลูกอยู่ไหนนี่ท่านผู้ชม
ตุ๊กตาแล้วสิเอามาอยู่ดอกก็บ่มี
เพิ่นเอิ้นว่าสูตรซักเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นสูตรซัก สูตรซักยามปีใหม่ล่างสงหดสงว่าซั่นซะ
อืม
หดสงกระดูกเพิ่น
โอ้ได้เงินใบสาวอีกท่านผู้ชม
แม่นแม่เก็บดอกไม้แน่ลูกเก็บดอกไม้เท้าแน่พุ่นน่ะ
อันนี้กะ อ่า พี่สาวน้องนาเนาะ
จ้า
กับไอ้เคย แล้วก็หลานชายหลานสาว น้องนาก็จะมีอ้าย มีเอื้อย มีน้องเด้อ เดี๋ยวอ้ายน้องนามมาเนาะ เพิ่นยังไปอันนะซื้อธูปซื้อเทียนเพิ่ม
มาแล้ว
มามา มาสบายดีท่านผู้ชม ฮะ ว่าจะได้ให้ให้เพิ่นให้เพิ่นได้ยินนะ ว่า
สบายดี
สบายดีหยัง
สบายดีท่านผู้ชม
<laughs> สบายดีท่านผู้ชมเป็นหวัดอยู่ยันท่านผู้ชมติดหวัดประสานอ้าวทหารเด้ว่าจังไหน ฮะอิชิตันเด้ว่าจังไหน ฮะ โอ้มื้อนี้ขี้คุยแท้อิชิตันสบายดีท่านผู้ชมหน่อยติ
สบายดีนะลูก
อ้าวสตูนาเพิ่นมาจังไหนหำ เจ้าหยัง สตูนาเพิ่นว่าจังได
เป็นหวัดเพิ่นไข้ท่านผู้ชมมื้อนี้บ่ซื่นปานใดร้านน้องนาเป็นหวัด
เจ้าหยัง เจ้ามีแต่หยัง
ยังไปอีกเบื้องตุ๊กตุ๊กยังไปเอากระถาดีเบื้องหัน
ยางไปใส่ จังอ่าน
สามารถใส่เครื่องนั้นเดียว
เจ้าไว้ไว้เด้อเห็นบ่บ่จกลังเด้อ
นานากับเบิ่งร้านเนี่ยระวังหมดแดงไฟเด้อ
เออมีหมดแดงหามาพี่มานางมานางถูมานางถูบ้าเด้อถาถูบ้าเด้อบักหามถูจังได เอ้
อิชิตัน
เอามาโฮดมาโฮด
สมคันใหญ่แท้
นี่นี่ก็พี่ชายน้องนาเพิ่นไปซื้อ
น้องคิดเบื้องนี่
ซื้อถูกเนาะ
เอาไปเวียก น้องคิดใส่นี่กินน้ำหอมใส่จะพากันโฮด เอานี่ไปมัดที่เจ๊
คันอีเมว่ะ
หันก็ได้หันก็ได้มั้ย มันสิเหยาะนักแค่ก็หรอ
โดนอยากจะกระโดด
แม่อันนี้
จานก็ได้ อาจจะมาตั้งขันหา รอถาครูบาอาจารย์เพิ่นมา
กินให้เท้าไว้
สูตร
กินให้เท้าไว้ดูไว้
ให้คุณพ่อคุณลุงท่านผู้ชม
บ่ลงบ่
ไปโฮดไปโฮดถ้ากันโฮดตาไปโฮด รถไปส่งไหนจะม่วนคนมาบัดเดียว มันก็จะโคตร ไม่เดือนไม่พระปูชมเย็น
นี่บ่หนังนี่บ่ โคตรเขาหน้าเห็นบ่เมือง
โคตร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 ขาคน มาส่งที่ ส่งลูกหลานให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
โอ้โหไปเถอะของเรา
โคตรแล้ว
ลูกหลาน ลูกหลานอยู่ดีมีแรงเด้อ
ใช้บ่ได้เอาออกมาบ่
ความรักษาลูกหลานอยู่ดีมีแฮงทำมาค้าขึ้น
มันต้องเปลี่ยนโถให้เรา มันแตกบ่ได้
ฮะ
มันฟ้ามันแตกบ่ได้มันกรอบบ่ได้เปลี่ยนโถ
กระดูกหั้นบ่
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
ใช่
อยู่กับท่านที่หันไก่
เออมันน่ะเดี๋ยวมาเปลี่ยนให้เรา
แม่ก็ขอข้างแน่เด้ ฮะ
ขี่หลังเอาขี่ก็ขี่อ่ะ หนึ่งสอง
ขึ้นนี้ก็ได้วะ
อยู่ดีมีแห้งใส่หมดหรือบ่หมดหรือบ่
เปียก
ชุ่มเย็นปีใหม่
หมดสององค์ ป้า ยาย แม่น้ำยา
ไปดินใช้หนองนี่
ส่งขาวกับว่ามี ลืมซื้อส่งขาว
อ่าบอกเปียกปู โอ้แม่ บ่ได้ไปเที่ยวซะนะเลาะขายบ้านเมือง จะไปเล่นบุญบานนะคะเนาะ เออไปไทยบุญบานลำวงนะเต้นยังไงวะผู้ว่าจับมือมาติ ยืนเงินเขากัดจ่าอีกว่าหมอลำบ่เออนี่เกบ่ อ่า
เหลืออีกอย่างนะ
ส่งทางส่งมีให้ลูกให้หลานเด้อ
เข้าเบิ่งคงจะหลายอยู่เนาะ บ่ หลายบ่ เออก็ซ้ำนั่นแหละบางคนแฮงยากซ้ำซาสิได้ซ้ำเนาะล่ะเนาะ เพิ่นเอาลงเฟซอิหยังเขาก็แชร์อิหยังหลาย
แม่
เขาก็กดอิหยังหลายอยู่
เอาลงน้ำเพจน้ำหยังค่ะคน
อัน
ปีใหม่เดือนใหม่
เบิ่งร้ายเอาลง
หลายคนว่าแต่หัวแต่ว่าหัว
ส่วนโตคนก็แส
เกิดดีเทิงสุขกับคุมสมเย็นสมหัง
หัวหัวคนพาเต้นไปว่าซั่น ทางไม่มีทางนี่
ขายบ้านเด้อลูกหลาน
บ่มานี่เด้
แล้วมีวัตถุทุกคนได้จากกระเป็นเกิดดีเทิงสุขขึ้นสวรรค์สันฟ้าเด้อพ่อเด้อ รักษาให้ลูกให้เต้าอยู่ดีมีแห้งปีใหม่เดือนใหม่จ้ะกะ อยู่ดีเทิงสุข ลูกให้เต้าไม่อยู่ไม่กินก็จะผูทุกคนได้ อืมบ่ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำจ้ะ เนาะ
ทูในตี้ทูในตี้
ทำไมพอแล้วน่ะ
อืมทูพระแหน่นิมนต์เด้อขะหน่อยเด้อ
เจเอเทียในตี้จักใบจักใบ
บออันนึงให้แจกคลิป
เอาเอา
อันนึงให้ไปซื้อ
เออ
ใส่ใส่นี่ขนาด
เวียน
มาแจกอ่ะ
คนละสาม
เซ็ต
แจกลูกหลานจะหน่อยนี่เอามา
ไอ้บักให้นั่งตัวนี้
เออเอาเอา
เอามานั่งมานั่งมานั่งเรียนกัน
เซ็ต
มานั่งเรียนกันถ่ายรูปก่อนบัดเดียวไว้
เงินเขาเป็นเงินเฮา
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกก่อนบัดนี้ท่านผู้ชม
ต้องเอาตัวเหนียมหน่อยก็มูเพิ่งเอา
จะได้เอากับเขาถ่ายรูปเขาก็คือจะหน่อยนี่ หมดนี่หมดถ่ายรูปน้ำหลูน้ำร้านก่อนค่ะหน่อย
น้ำนางเขาสิน้ำปีน้ำสิ
อ่ะนาง
นี่มา
แล้ว
น้ำ
นั่งค่ะ
ที่มันน้ำที่ที่นางน้ำตาบุญน่ะ
เอา
เอาไปมีไปนะ
นี่สติ
ไปนั่งมอง เอา
มาตีกู
น้ำน้ำลูกน้ำน้ำลูก
อ่ะหนึ่ง
ให้มันเกาะแม่ในปลาฟ้าผม
เดี๋ยว นี่เด้ แต่ตุ๊กตาลงอีกตุ๊กตานางตะหมอบลงตะหมอบลง
ครับประมาณครับ
ได้อยู่บ่
เออ
ตะหมอบตะหมอบมันบ่ได้
นี่มันเกาะนี่มันเกาะ
อืม หนึ่งสอง หนึ่งสองบ่ mini heart เนาะผมมี mini heart เด้อ
กราบก่อนลูกกราบก่อน
นกนกสู้ถามเราสู้ในที่ถาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวรสังขาราโย อย่าน้ำเด้อ อายัญจะโคทาคินาทินาสังฆวิสุปฏิติตาติการตังอิตายาสตนาโสปะกปติโสยติธัมโมจายานิสัสสิโตเวทนาปุสยกตาอุลาลาภรัญจภิกุณามานุปตินาตุเมหิปุญญังปัสสุตานาปกันติ
ถูลูกถูถูกราบลงลูกกราบลงสามเทื่อ เทื่อ เออเออเออเจ็บเอว โอ้ยกลมบ่ได้แท้ๆไต่ถูกไปไต่ถูกลูกมันอันนั้น
เขียน
เครื่องเพิ่นอันนั้นเออเฮ็ดเพิ่นก่อนจังอันนี้เอาคืออันให้เขานุ่ง
ข้างหลังเนี่ย
แก่นคุณในหลาเกียน
เอาเอาส่งกับเสืออันออกลูกกันเทศเพิ่นว่า
เกียนนะ
มือนี้มันไม่สุกบอก
ส่งกับเสือไปให้พ่อเฒ่านุ่ง
แม่นก็มัน
บ่ปีใหม่เด้อค่ะ
ออกเองเลยนะ
เป็นไงบริป้าเลยบอก
บ่ส่งกับเสือเอาออกไปให้พ่อเฒ่านุ่ง มามาแม่สิกินน่ะ
กะเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
เฮ้ย น้ำใส่เกลือไปลูกไป
โพดสง
ถ้าได้
กระดูก
ถูพระอะไร
สสารน้ำยากับบ่เบิด
อ่าคุณลุง กะ
ตอบติ
คุณพ่อเนาะเป็นที่เรียบร้อย จะไปสมมาสมมา เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อนี่ เขาเจ้ากะดินน้ำแคมทางได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ดินน้ำแคมทางได้เนาะ ตอนนี้ของนากับน้องเมฆกับครอบครัวก็จะเดินทางไปหาอาหาร ลาวนกเขาขันเด้อจะไปสมมาสมมาอ่าแม่น้องนาและก็คุณป้าเนาะ ตามฮีตของประเพณีบ้านเฮาท่านผู้ชม ปีใหม่ปีเหมือนแบบนี้เนาะ ไปสมมาสมมาอวยพร เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นอวยพรเฮาเนาะ ตอนนี้น้องนาอยู่หลักสามปากเซ เพิ่นก็จะดิน น้ำแคมทางเป็นจุดเป็นจุดไปท่านผู้ชม กายมาเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ดินสองฝากทางเลยเนาะ แต่ว่าอยู่ปากเซเขาจะดิน น้ำแคมทางแบบหลายๆยาวๆเลยนี่ก็จะแม่นแถวอ่า โพนไส้หรือว่า อันฮองขะย่อม กะ สางน้ำมันเนาะ จุดนี้จะดินร้ายที่สุดท่านผู้ชม ดินน้ำแคมทาง แคมของปากเซท่านผู้ชมเพิ่นขอโฮดเนาะ ขอโฮดจักไป เอ้า แม่ก็จะมาก็สิโฮดเขาว่าไหนแล้ว
สบายดีปีใหม่บ่ไรบ่ไรลูกแม่จะไปนี่เด้ ไปหานี่
ไปแล้
สบายดีปีใหม่เมื่อหาเท่านี้ลูก
วสวัสดีปีใหม่เด้อ
แข็งแห้งลำรวยเด้อแม่เด้อ แข็งแห้งลำรวยแม่แข็งแห้งลำรวยก็หน่อยกินบ่ได้แพ้กุ้งขอบใจขอบใจลำรวยลำรวยนี่เด้ไปหาเท่านี้แหละ
มวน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  เลย
โดยสมสมพรป่าสมพรป่าคือกัน
โอ้ดินยาวๆไปเลยท่านผู้ชมแคมของปากเสเนาะ นี่หอดเด้อหาอาหารลาวนุกเขาคัน ป่าน้องนาเพิ่นกะโอ้ใส่สุด ใส่สุด เอฟ ซี ให้น้องนาเอามาแบ่งปันให้เพิ่นเออใส่สุดงามแท้ขึ้นฟ้ามื้อนี้สบายดีท่านผู้ชมปีใหม่แน่
เสียมาตอน
เอ
ปีใหม่
อ ตะปูตะปีท่านผู้ชม
เดียวมีเดียวมี
เทียมีหอมกันหักแพงกันปีใหม่ท่านผู้ชมเออซูมเย็นเด้อหาดคุณป่าเด้อ สวัสดีปีใหม่เฮงๆด้วยๆซูมเย็นซูมเย็นท่านผู้ชมเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดโอ้หลอกจำปาหลอกคูนโหดสงกันท่านผู้ชม อ่า มวนมวนเด้อแคมของปากเซ่ท่านผู้ชม นี่เปียกแล้ว <laughs> ฟ้าแปลงกันหดน้ำกันท่านผู้ชมมวนมวนเด้อเดี๋ยวน้องนาพาไปหล่อเนาะ ไปหล่อเด้อ อ่า นี่คุณป่าเพิ่นก็มีอ่าฝาตีน ฝาตีนฝ่ามือของอ่าพ่อเพิ่นท่านผู้ชม มีแบบคือแบบอยู่เฮือนน้องนาเลยเนาะ
หอยตีนแม่เฒ่า
เพิ่นก็จะ เก็บไว้ผู้ละใบเนาะ นี่โพสงพระ อยู่หาดนกเขาขัน มื้อนี้คุณป้าก็ต้อนรับแขกคือเก่าปีใหม่ก็บ่ได้ปิดเนาะ ไผมาดินมาเที่ยวก็เชิญอุดหนุนแวะกินได้เด้อท่านผู้ชมเด้ออาหารลาวเฮาแซ่บๆก้อยปูก้อยปลา ลวกผักแจ่วปลาร้าข้าวเหนียวร้อนๆ ปิ้งปลาเนาะ อ่ะ
บายดีกินเฟอกินเฟอ
โอ้ น้องปูน่า โอ้เฮ็ดเฟอกินหมอมื้อนี่เฮ็ดเฟอกินเด้อท่านผู้ชมเด้อมากินเฟอนำกันเด้อ โอ้โห ตาแซ่บขนาดลูกชิ้นเฟอน้ำซุป
ลูกชิ้น
อื้อหือ ร้อนๆเลยหวนคั่วอาหารลูกเขาคันท่านผู้ชม อืม ตอนนี้น้องนางก็แต่งขันหาท่านผู้ชมให้คุณป้าคุณแม่เพิ่นอวยพรให้ลูกหลานเนาะ สิมีอ้ายน้องนา มีอ้ายเขยมีน้องปูนาแล้วก็มีน้องเมย์มีพี่ชายเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเงินใส่ในนี้แล้วก็น้องนามีสินนำเนาะ มีสินถ้าใด อ่าลูกหลานไผอยากใส่ เงินในนี้ให้พ่อแม่ให้ป้าให้ผู้ที่มีพระคุณได้ อ่าใช้ปีใหม่ปีเหมือนก็เอาใส่ในนี้ได้เลยเนาะ เตรียมพร้อมบาดนี้เนาะ
ชาวพัน
เกียมพร้อมสองสาวเกียมพร้อมยิ้มย่างไงเด้อท่านผู้ชมสิได้ติ๊บยิ้มย่างไงเด้อ
เนาะ
เออแพ้อะไรนะ
ในคันเดียวกัน
เดียวกัน
ในคันเดียวกัน
มีใบบาทนำเลยท่านผู้ชมเด้อ
โอ้ลุงเจสมาเห็ดลายแท้
โอ้ลูกเก๋หมักใบซ่าเพิ่นมานักเด้งใบซ่า ลูกเก๋ใบซ่าเป็นแหนบเลยท่านผู้ชมเป็นหมากใบซ่าเอาเด้อมื้อนี้เด้อเพิ่นมาเด้อ เอา อืมเด้อท่านผู้ชมเด้อถามคูดปีใหม่เนาะ คุณเมย์เพิ่นสิยิ้ม
เออร้านเอาก่อนร้านมา
อ้าว เอาไปให้แม่ถาติมอันนี้ก็สินเนาะท่านผู้ชมเนาะสินให้เพิ่นเลือกเอาผู้ละพื้นท่านผู้ชม
ใจเย็นห้ามใจเย็น
ขาขาขาโค้แม่ถาติมเด้อ
ได้แล้ว ไปถืออันนี้ไปแบบนี้
ต้องหานับดอกให้เบิด
เออ
โอเค
มาขอถือสินก็ได้
มามาพี่
มานั่งเรียนกันเจ้านี่มานั่งเรียนกัน
ถือถือถือไอ้ผู้ถือ เอาไปสิไปเอาโคตรให้แน่คน
เอา จับต่อที่จับต่อ
จับต่อกันกันเลย
จับทีจับ
มามามา
จับเลยครับเออจับ
มามามา
เออบางอันทูก็ได้
เอาบอกกันพ่อแม่จังสิไว้พ่อ
ไปไปไปเด้อพ่อ แม่ทั้งสามพ่อ ความแข็งแรง ใส่ลูกหลานต่อไป มียังจะร้านขันมากร้านก็ไป แม่ทั้งสาม ไปร้านเด้อ ดีปีใหม่เด้อ
จับต่อจับต่อ
เป็นโฮมโพโฮมไทยให้ลูกให้ร้านเด้อ
ปีใหม่เด้อหาเงินหาทางให้เราด้วยเด้อทุกคนในมีความสุขเจริญในเดือนใหม่ขอ ความสุขใจสบายใจครับขอให้เป็นเด้อ สวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกคนเด้อ
หายเจ็บหายจนเด้อ
คิดอะไรกันให้ได้อันนั้นเด้อให้เจริญเจริญทุกคนเด้อ
ขอสองคำ
เรียนหนังสือเก่งๆเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่
ขอสองคำ
อ้าว
อันนี้ทั้งป่านี่ขอสองคำเด้อสุขภาพแข็งแห้งร่ำรวย
แม่ มาน้ำหอมเด้
กินน้ำเนี่ย
เป็นได้เด้อเป็นได้เด้อการงานเก่าเก่าเก่า
แข็งเด้อแข็งแรงเด้อเป็นคนทำผู้ดีของสังคมของพ่อของแม่เด้อ มาน้องทิพย์มาลูกมา
มาแต่ไหน
เอาทิปทิป
ใหญ่สูงเด้อลูกเด้อใหญ่สูงเด้อลูกเด้อ
เอานี่ซีใส่ให้เขาแปลงเขาตีมเอานี่ซีใส่
เอาทิปเอาทิปใส่เอาทิปถือ เออทิปใส่แปลงแน่ทำมี่แน่
ลูกเด้อ
เออ
มาเด้อลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อเด้อ
เป็นจะได้ขึ้น
เก่งคนเก่ง
ใส่ทหารเนี่ย
โต้ไทยก่อนนะไทยก่อนนะ
มันมัน
เอาไทยสองคนไทยเนี่ย
เป็นเงินในคำไม่ลายให้ได้ล้านวิวให้ไว้เด้อแม่พ่อเลี้ยงแม่เด้อ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลย
ไทยก่อนนะไทยหูไทยหู คนละบอก
ทิปไม่ก่อน
เอฟซีจ้ะ
ทำปลาก่อนตัวนี้ปลาก่อน
เออไปเขาก็พอจะคือกันเนี่ย
เออไปไปเขาไทยคนเนี่ย
มาแม่นะ
ตามมาพี่
พี่พี่มาสิบเนี่ย
รับคำอวยพรปีใหม่ท่านผู้ชม รับคำอวยพรปีใหม่เนาะ
ทำทีดีเบ๊เบ๊แบบพอเลย
เก้าหนาเด้อลูกเด้อเป็นเจ้าเป็นหน้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เบิ่งปีเบิ่งหนองเด้อลูกเด้อมีเท่านี้ได้เฮา
เฮงๆด้วยๆตลอดปีตลอดไปเบิดจุกูทุกคนเด้อ
สุขภาพ
ไม่เอ็ม
เฮงเฮงหลับรวยเด้อ
ให้ทุกให้สุขเด้อปีใหม่ปีใหม่คนมาสุขเด้อมีความสุขความเจริญเด้อ
ปีใหม่เดือนใหม่มีแต่ความสุขความเจริญ ซื้อได้ขายมา เป็นของโพของใจให้ลูกให้หลาน
ไทย
เด้อแบบนี้ปีใหม่เดือนใหม่เฮงเฮงสุขๆเด้อได้กำเงินได้หลายนะ
จะเอาเงินเดือน
พอมาให้ให้พอมาให้คู่มือ
อ้าวรถเลยโอ้ฉะนั้น
หนูหนู อ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเศร้าเจ็บเศร้าปวดปีใหม่เดือนใหม่เด้อ
เด้อเป็นคนถูกคนดีเด้อสิ่งบ่ดีตกไปในปีเก่าแต่นี้ต่อไปไม่แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกเด้อตั้งใจหาเงินหาคำให้พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงป้าเลี้ยงลูกคนเดียวมาไปคน
อ้าวน้องนี่
ปีใหม่ปีใหม่ให้แม่สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บ
แอดแอด แอดแอดได้มันแอด
เป็นห้องของใจลูกหลานตลอดไปสุขภาพแข็งแรง
ตรงแล้ว
ถามแนวเดียว
ตาเต็มแข้งเต็มทานเด้อแข็งหลายทุกมือทุกมือทุกมือเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ได้ ไปไปต่อคิวอ่ะต่อคิว
มามาลูกมามามา
ไปเฮ้ให้บักลาให้บักลา
โอ้
อ่ะท่านผู้ชมก็เป็นที่เยี่ยมหอยเนาะสมมาสมมาคุณป้าแล้วก็แม่แล้วก็ อ่าเพื่อนฮักเพิ่นท่านผู้ชมก็คือซื้อแม่มี่เนาะ ตอนนี้แขกก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆท่านผู้ชมปีใหม่ก็บ่ได้ปิด มาเดี๋ยวน้องนาพาท่านผู้ชมไปล่อเบิ่งเขาเจ้า โพดน้ำสาดน้ำกันในตัวเมืองปากเซเด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้ก็สมมัดสมมาเป็นที่เยี่ยมหอยแล้วขออวยพรให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกท่านเด้อบ๊ายบายเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาแม่มี่บ๊ายบายท่านผู้ชมแน่ เอ้ยเพิ่นมาดีน้ำคุณป่าโมคุณป่าท่านผู้ชมอักแพงกันเด้อสวัสดีปีใหม่บ๊ายบาย บายหลานสาวอยากได้กล่องท่านผู้ชม อ่าน้องมี่บ๊ายบายเด้ออ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปรอเนาะ เบิ่งเขาจะดินน้ำเนาะบ๊ายบาย